อัปเดตหน้างานล่าสุดนะคะ ตอนนี้ป๋าเจาะลงลุยกับพี่ตูมตาม ไปได้ไกลซะเหลือเกิน แป๊บเดียวเอง มัวแต่ไปเบิ่งหนุ่มเบียร์หม้างป่าอยู่สายตี 6 กลับมาสายตี 3 สะอาดหมดจด สายจวด สายจวด โอ้
นี่ครับ หลักพัน 4 เมตร 5 เมตร สายโน่นละ แต่งไปสองคัน สวยๆ เลย
ตีเฮ็ดมาฮอดเท่าไหร่แล้วนี่
150 เมตร
150 เมตร
150 เมตรแรก
เป้าหมายของเฮาพี่น้องนั่น สุดพุ้น ผ่านสวนยางนี้ไป อู้ ใกล้ๆ เองเนาะ แม่นบ่
ถ้าเราเดินไปทางตรงนะใกล้ แต่ว่า
มันคดโค้ง
เราเดินโค้งตามลำห้วยนี่
ไม่ ถ้าพูดถึงความเป็นจริงอะ ถ้าผ่าสวนยางตรงนี้ไปแล้วก็ถึงเป้าหมายของเราข้างหน้าใช่ไหม
ผ่านสวนยางตรงนี้ไปก็ ถ้าเอาสวนยางกลับไปหาต้นก็น่าจะประมาณสองเท่าตัว
บ่ อ๋อ แต่เหมือนเรามองมันเหมือนใกล้เนาะ
ใช่ โค้งอยู่อย่างนี้เลยนี่
เอาอาจารย์ใหญ่มาจวดจ้าครับ <laughs> มาเร็วเคลมไว ตีเล็กบอกว่านี่หม่องป่าคามันเป็นหม่องอันตราย เฮามารอให้กำลังใจป๋าเจาะ เดินไปลูบไปกลับทางเก่าไม่ได้นะคะ กลับม่องเก่าไม่ได้ เพราะว่ามันเละ แต่ว่าป๋าเจาะมีไม้อยู่ แกถือไม้ไปด้วยนะ แกกลิ้งไม้ไปเลย ลมลงไป เอาไว้แน่ตี เอาไว้แน่ เอาขึ้นมาพี้ เอาไปปลูกบ้าน เออ นั่น ไม้ไผ่กำลังงาม พ่อใหญ่ระวังกุ้งกีเขาเคาะหัวเจ้าได๋ โอ้ยเนาะ โอ้ ผักเหี่ยวหมดแล้ว <laughs> ผักแปลงหม่องหั้นบ่ป๋า กำลังงามเนาะ เดินตามผู้ใหญ่ หมาไม่เห่า หมาไม่กัด <laughs> ตี๋เล็กพามาสำรวจหน้างาน ไสสะพาน โอ้ มีสะพานนำทุกคน ตี๋ <laughs> ตี๋เขาสิกล้าไปปะล่ะ <laughs> ใส่วิซ่าตัวเบาพี่น้อง เดินลัดเลาะสวนยางพารา โอ้ คักกว่าอัน บุกป่า เข้าค่ายลูกเสือ เอ๊ะ ย่างมาฝั่งป๋าเจาะแล้วบัดนี้ สบายสบาย ฝั่งพี่ตูมตาม ฝั่งป๋าเจาะ โอ้ ปูพุ่นต่อเลย